สุดปัง บิวกิ้น พีพี ส่ง เพลงยอม Surrender คว้ารางวัล Spotify T-Pop Now Hottest of the Month ปรบมือรัวๆให้กับศิลปินสุดฮอตอย่างบิวกิ้นและพีพีคริสผู้ชนะรางวัล Spotify T-Pop Now Hottest of the Month ประจำเดือนกันยายนผ่านผลงาน เพลงยอม Surrender ซิงเกิลคู่กันในรอบ 4 ปีของทั้งคู่ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มีทั้งโมเมนต์ที่รักกัน และก็ตีกันสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ถ้าจะอยู่ด้วยกันแบบแฮปปี้ก็ต้องผลัดกัน ยอม สำหรับเพลงยอม Surrender ของบิวกิ้นและพีพีคริสในช่วงแรกที่ถูกปล่อยออกมาถือว่าฮอตฮิตจนทะยานติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งของโลกอย่างรวดเร็ว ซึ่งแฟนๆสุดน่ารักยังรวมพลังโหวตกันแบบไม่มีใคร ยอม ใครจน เพลงยอม Surrender ชนะรางวัล Spotify T-Pop Now Hottest of the Month ประจำเดือนกันยายนด้วยผลโหวตถึง 32.5% ต้องยกความดีความชอบให้กับชาวด้อมเพนกวินที่ร่วมมือ ร่วมใจกันส่งผลโหวตกันในครั้งนี้ นอกเหนือจากนี้สองศิลปินคู่ซี้บิวกิ้นและพีพีคริสยังเคยมาเซอร์ไพรส์โชว์ live performance on stage เพลงยอม Surrender เป็นครั้งแรกที่รายการ Thailand Music Countdown อีกด้วยสามารถติดตามชมรายการ Thailand Music Countdown Presented by Pepsi ได้ทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา 17:30 น.ถึง 18:20 น.ทางช่อง 3 และติดตามคลิปการแสดงและ Exclusive Content ของบิวกิ้นและพีพีคริส Thailand Music Countdown Presented by Pepsi ได้ที่ YouTube Thailand Music Countdown TikTok TMC Countdown Facebook Thailand Music Countdown Instagram TMC Countdown และ X @TMC Countdown พุทธิพงษ์อัศรัตนกุล ชื่อเล่นบิวกิ้น เกิดวันที่ 8 ตุลาคม พศ 2542 เป็นนักแสดงนักร้องนายแบบชาวไทยเชื้อสายจีนอดีตนักแสดงสังกัดนาดาวบางกอก ปัจจุบันเป็นศิลปินสังกัดบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากการรับบทเป็น หมอเต่าในละครเรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน 2562 เต๋จากภาพยนตร์ชุดต่อเนื่องทางโทรทัศน์เรื่อง แปลรักฉันด้วยใจเธอ 2563 และภาพยนตร์เรื่องหลานม่า 2567 กฤษอำนวยเดชกร เกิดวันที่ 30 เมษายน พศ 2542 ชื่อเล่นพีพี เป็นนักแสดงนายแบบนักร้องชาวไทยเชื้อสายจีน สร้างชื่อจากการเป็นนักแสดงสมทบ จากนั้นเป็นที่รู้จักจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ 2563 ซีรีส์แนวโรแมนติก Coming of Age ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูง จากนั้นซีรีส์ถูกนำไปฉายต่างประเทศ และคว้ารางวัลจากต่างประเทศมากมาย ในด้านงานเพลงพีพีกฤษฏ์ยังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและได้รับการยอมรับในฐานะนักร้องโดยเพลงที่เป็นที่รู้จักคือ I'll Do It How You Like It และเพลง Fine Boy นอกจากงานแสดงและงานเพลง พีพีกฤษฏ์ยังได้รับความนิยมอย่างสูงในด้านแฟชั่น และได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador คนแรกของบาลองเซียกาอีกด้วย